อยู่ในป่าค่ะทุกคนแต่ว่าฝนตก ก็เลยพากันหลบอยู่ในรถนะคะบัดนี้มันมืดก็สิได้กลับบ้านนะคะ แต่ว่าเก็บได้อยู่ประมาณกล่องกว่าๆนี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ต้องกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่ามันมืดคันฝนตกจั่งซี้อ่าบลูเบอร์รี่ก็อ่าเปียกนะคะ กินกาแฟในรถค่ะ มาเด้อค่ะทุกคน
Very much. สวัสดีครับ Very much today. Rain.
โอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็อ่ารินนิดหน่อยนึงแล้วค่ะ มันตกบางหามันตกแฮงก็เลยพากันมาหลบอยู่นี่
Oui.
โอ้ย
Oui.
<laughs> เช้า
Mm, it's good here.
<laughs> พ่อใหญ่บ่ได้เก็บก็เมื่อย <laughs> ก็สิได้กลับบ้านละค่ะ มาป่าใหม่เด้อค่ะเนี่ยป่าอ่าห่างจากบ้านอ่าเกือบสามสิบกิโลละค่ะ แต่ว่าบ่แม่นหม้องที่ข้อยล้มเด้อค่ะหม้องใหม่อีก มีคนมาเก็บแล้วล่ะค่ะ มีฮอยคนเก็บ เพราะว่าบลูเบอเพราะว่าบลูเบอร์รี่อ่าใบก็ร่วง แล้วก็มีทางย่างนะคะบ่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นฝรั่งนะคะไปค่ะทุกคนเรากลับบ้านกันนะคะ
I must go back to him. Oj.
To uh, go back to Vam.
Till han på gården. Jag ställer det där och det, det, det.
อืม
Have something to hang up so they know.
เมื่อ
Wait.
มื้อนี้มาเก็บบลูเบอร์รี่ดวงบ่ดีค่ะทุกคน ฝนตกห่ำได้บลูเบอร์รี่ประมาณกล่องหนึ่งนี่แหละค่ะ ก็เลยพากันกลับบ้าน ระหว่างทางกวางแล่นตัดหน้ากระชั้นชิดนะคะ บัดนี้ก็เลยมาอ่าบอกอ่าคนที่อยู่ใกล้ๆนี่นะคะมาแวะบอกเพื่อนให้อ่าโทรแจ้งตำรวจนะคะทุกคน แต่ว่ากวางตัวนั้นน่ะก็แล่นหนีแล้วค่ะ แต่ว่าคิดว่าจะเจ็บหลายอยู่นะคะ หม้องนี้แตกนะคะ ใครอยู่มื้อนี้เอารถเก่ามานะคะบ่ได้เอารถคันน่ะ สีครีมมา คันคันนั้นนั่นก็แตกก็สิกลุ้มใจอยู่นะคะ เพราะว่าคันนั้นน่ะจะแพงกว่าคันนี้ แล้วก็หม้องนี้นำนะคะทุกคน
The deer maybe he say they running very much.
อืม
We say uh, he waiting for it's gonna happen.
อืม
He gonna he must put up the
อืม มาฮอดบ้านฝนฮอดบ่ตกค่ะทุกคน แห้งกินกินอยู่ ตกแต่อยู่ป่าบลูเบอร์รี่ คิดนำกวางนะคะ ย้านกวางขาหักเหลือโตน
Jaha, you don't have mycket.
ได้บลูเบอร์รี่แค่ครึ่งถังเองค่ะทุกคน
Nu ska vi göra som vi aldrig gör i Sverige. Vi ska grilla, koka korvar.
มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเลาอ่าย่างไส้กรอกใส่กระทะนะคะ แต่ว่าเป็นไส้กรอกชนิดต้ม
This sausage is for cooking. Maybe. Okay.
Hur många ska du äta?
Two stycken.
Ja, okej. Kanske funkar, jag vet inte. Maybe it's working. We must buy new stekpanna. This is kaput. See?
Okay, we can buy next vecka.
Nej, I look, uh, I look, I find another one like wok, wokpanna. Not so expensive. And now I have long time. What do you think in F C? Is bra?
พ่อใหญ่แล้วถามว่า เอฟ ซี เป็นตาแซ่บบ่ว่าซั่น <laughs> เอาไส้กรอกต้มมาทอดอะค่ะ
Jaha. Ja, maybe we can do like this little bit and then no problem.
อืม
Ska vi bara ha korvar? Ingen sallad?
Ja, vi har sallad. Jag kan fixa.
Oj, se.
Vad hände?
Somebody biting.
Oj. Animal.
Mm. Ja, geting eller?
Mm. Jag tänker den, det är okej.
Mm. Jag tror de blir bra.
Ja, okej. Jag gör uh, sallad. สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาพ้อกันยามมื้อคืนนะคะ ตอนนี้ห้าทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ ข่อยเพิ่งจะ
Mm.
ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่เสร็จนะคะ แล้วที่นี่อ่าก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินก็เลยให้พ่อใหญ่มาทอดไส้กรอกนะคะ ตอนที่ข่อยทำความสะอาดอ่าบลูเบอร์รี่อยู่ลูกหลานพ่อใหญ่เขามาเล่นนำนะคะ เขาก็เพิ่งกลับตอนที่ข่อยทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วที่นี่ก็เลยพากันมาทอดไส้กรอกกินนะคะทุกคน มื้อนี้มีเหตุการณ์อ่าบ่ดีปานใดนะคะอ่าไปเก็บบลูเบอร์รี่กะฝนตกค่ำนะคะได้บลูเบอร์รี่บ่หลายอ่าแล้วตอนขากลับกวางนะคะเต้นตัดหน้ารถนะคะก็เลยได้ชนกวางนะคะก็ได้เสียเวลาอยู่โดนนะคะจะต้องไปแจ้งตำรวจนะคะ I talk about you catch the the deer uh,
Mm. Okej. Ja.
อ่าแล้วที่นี่จะต้องอ่าโทรแจ้งตำรวจว่าอ่าเกิดอุบัติเหตุตำรถชนอ่ากวางนะคะเสียเวลาอยู่เป็นชั่วโมงนะคะทุกคนส่วนสิมาฮอดบ้านน่ะก็ค่ำ
And we must contact the police.
<laughs> อืม
And hang up where it's happened, because uh, some hunter go and find the deer and see if she is uh, wounded or okay.
แล้วอ่าพอโทรแจ้งตำรวจแล้วอ่าจะต้องเอาอ่าริบบิ้นนะคะไปหมายไว้ให้ตำรวจนะมาเบิ่งมาตรวจสอบนะคะก็ได้กินไส้กรอกนะคะ
I cannot show this.
<laughs> วิ่งเงินฟอร์มาค่ะทุกคนมากินอ่ะไส้กรอกนำข่อยนะคะมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปอยู่ป่าบลูเบอร์รี่หรอกค่ะเพราะว่าฝนตกก็เลยอ่าพากันเข้ามานั่งอยู่ในรถกินกาแฟแล้วก็เลยกลับบ้านนะคะอืม
Okay.
Dricka. Min dricka.
Vad ska du ha?
Mjölk.
Milk.
Mm.
Milk is good for the ma, uh, for the bone.
You can uh, uh, stand up first, honey.
It's just. <laughs>
Ja, jag vet.
Mm-hmm.
มีผลไม้นำนะคะ แตงไทยกับหมกม่วงนะคะ
We have this here.
อืม <laughs>
Ja, feel very tired.
ข่อยเว้าให้พ่อใหญ่ฝรั่งดังโมฟังนะคะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านอ่าชมเรานะคะว่าเราน่ะรูปหล่อหน้าตาดีคือพระเอกหนังฮอลลีวูดคือจังเจมส์บอนด์แล้วก็คือจังอ่าคลินนะคะแล้วเราก็เลยอ่ะดีใจหลายนะคะทุกคน <laughs> Many เอฟ ซี say you look like actor in Hollywood.
Ja. Mm. Ja, I know.
How you feel?
Mm. I is. I am the actor. Ja, but in Bidalite.
<laughs> แล้วว่าแล้วว่าเราเป็น <laughs> ดาราแต่ว่าบ่ได้อยู่ฮอลลีวูดหรอกค่ะทุกคน เราอยู่เอ่อบิดาลิเต้ <laughs> หมู่บ้านนี่ล่ะซั่นน่ะวันนี้ you must to say thank you to them.
Thank you, F C, for everything. What you like me, you say I'm an actor in the world, or maybe I am. Just now.
And
Many people say I look like a James Bond and Clint Eastwood. And uh, the other one, uh, Bruce Lee. I don't know.
แล้วก็มี เอฟ ซี บางท่านนะคะ ที่เอ่อเขียนคอมเมนต์แล้วก็บางท่านก็ส่งข้อความมาทางหลังบ้านนะคะ ว่าถ้ากลับเมืองไทยเมื่อใดก็แจ้งก็บอกแน่ อยากมาอ่าถ่ายรูปนำอยากมาฮับอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิว่าซั่นค่ะทุกคนข่อยก็เลย โอ้ ตื่นเต้นนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะ เอฟ ซี ที่เอ็นดู ที่ให้กำลังใจมาดามบ้านนอกนะคะ แล้วก็ที่ชมพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะ ว่าเราหน้าตาดีนะคะ They say uh, some F C they wanna um, take a picture with us when we go to Thailand and
Mm-hmm.
at airport Suvarnabhumi in Bangkok.
Yeah, we see. We don't know what's happened with the pandemic, with Corona.
แล้วว่าเราจะต้องเบิ่งซะก่อนว่าอ่าโควิดน่ะเป็นจั่งใดว่าซั่นค่ะทุกคน
Mm.
บ่แม่นดอก แล้วน่ะบ่มีเงิน <laughs> <laughs> บ่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วข้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ที่ให้ความเอ็นดู ให้ความเมตตาบอกว่า อ่า ถ้ามาเมืองไทยให้มาพักที่รีสอร์ทฟรีนะคะ พร้อมอาหารอีหยังฟรีทุกอย่างว่าซั่นค่ะ ข้อยน่ะตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ อ่า เอฟ ซี ให้ความรักและเอ็นดูขนาดนี้นะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ฝรั่งดังโมน่ะแล้วก็อยากไปนะคะ เพียงแต่ว่าจักสิได้ไปตอนใดนะคะ จะต้องเบิ่ง อ่า สถานการณ์ก่อนค่ะ ค่ะทุกคนคะสำหรับมื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วทรงสิอยากนอนแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็สิใกล้สิเที่ยงคืนแล้วล่ะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ อ่า ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกแล้วก็เอ็นดู อ่า พ่อใหญ่ฝรั่งกับมาดามบ้านนอกนะคะ อ่า มาดามบ้านนอกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ปลอดภัยจากโรคระบาดในครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ อย่าออกจากบ้านนะคะ อย่าไปไสเป็นเด็ดขาดนะคะ ถ้าบ่มีความจำเป็น ขอภาวนาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกตินะคะทุกคน ค่ะ สุดท้ายนี้มาดามบ้านนอกก็สิขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Bye bye. Have a nice day. Morning. Uh, soon it's morning.